สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.ปลายนะครับที่กำลังเรียนเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติอยู่นะครับ วันนี้คนที่ดูอยู่เนาะตอนนี้ก็ถึง EP 2-9 แล้วนะครับ ชื่อหัวข้อก็คือฟังก์ชันตรีโกณมิติอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันหมายถึงอะไรนะครับเดี๋ยวเห็นภาพปุ๊บก็จะเข้าใจทันที <coughs> มาครับ เนื่องจากนะครับตั้งแต่ 8 EP ที่ผ่านมาครับ ครู นำเสนอเกี่ยวกับพวกไซน์กับคอสล้วนๆเลยฮะยังแทบจะยังไม่มีคำว่า tan cosec sec cot เลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะเป็นครั้งแรกแหละของบทนี้นะครับก็คือ EP 2-9 จะพูดเกี่ยวกับ ฟังก์ชันอื่นๆบ้างนะครับ นะ คือตอนนี้เนาะสิ่งที่เราเรียนก็คือเราเรียนไซน์กับคอสมาชนิดที่ว่า ละเอียดยิบเท่าที่จะเป็นไปได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะเรียนตัวใหม่บ้างแล้วนะครับฟังก์ชันอื่นบ้างแล้วฟังก์ชันแรกครับ คือฟังก์ชัน tangent ครับ tangent ซึ่ง <coughs> เราก็คงไม่เรียกว่า tangent กันสักเท่าไหร่เราจะเรียกว่าฟังก์ชัน tan ใช่ไหมครับเช่น tan 30 tan 45 แบบนี้ ซึ่งมันก็คือตัวย่อครับชื่อเต็มๆมันคือ tangent นะครับ tangent เขาเอา3ตัวแรกมา ก็เลยกลายเป็นคำว่า tan นะครับ วิธีการคิด tan ครับ <coughs> tan มีค่าเท่ากับ sin ส่วน cos นะครับซึ่ง cos จะต้อง มีค่าไม่เป็นศูนย์นะครับตัวอย่างนะครับผมจะ สอนคู่กันไปด้วยมุมง่ายๆเลยนะครับเช่น เราอยากรู้ว่า tan 30 องศาเป็นเท่าไหร่นะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะมุมแบบเบสิกสุดๆวิธีหาก็จะหาได้จาก tan มีค่าเท่ากับ sin ส่วน cos ใช่ไหมครับ sin ส่วน cos นั่นเองครับ tan 30 เวลาเขียน sin ส่วน cos sin กับ cos ก็ต้องเป็นมุมเดียวกันนะครับ ถ้า tan 30 อันนี้ก็ต้องลง 30 ครับ ไม่ใช่ tan 30 ไปลง 45 60 แบบนี้ไม่ได้นะครับ โดยที่ด้านล่างตัวนี้ ห้ามเป็นเลขศูนย์นะครับถ้าเป็นเลขศูนย์มันจะ ไม่นิยามเลยหาค่าไม่ได้นะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาคำนวณเลยนะครับว่าแทน30เป็นเท่าไหร่ อันนี้ตามหลักการของสสวทนะครับยังไม่มีการลัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ มา Tan 30 เท่ากับไซน์ส่วน cos นะครับไซน์30 องศาก็น่าจะเป็นมุมพื้นๆนะครับ ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ก็จะเป็น1ส่วน2ครับ cos 30 ก็ root 3ส่วน2นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไอ้เศษส่วนซ้อนทีนี้หลังจากนี้เศษส่วนซ้อนเนี่ยครูว่า มาบ่อยแน่ๆครับ คงไม่ใช่ข้อแรกแล้วแหละมาจะมาบ่อยสุดๆเลยนะครับ ดูจากอันนี้ไปเลยนะครับครูจะพูดอยู่ประมาณ 2-3 ข้อ แล้วก็หลังจากนั้นจะพาเร็วขึ้น เศษส่วนซ้อนแบบนี้ครับ ให้มองสิ่งที่อยู่ตรงกลางเนี่ยคือการหารเลยก็ได้นะครับ ซึ่งในสมัยก่อนใช่ไหมครับ เราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนใช่ไหมครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณ เปลี่ยนหารเป็นคูณ ทีนี้ตัวด้านบน กับตัวด้านล่างเนี่ย ตัวด้านบนเขาบอกให้อยู่เฉยๆนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นตัวด้านบนก็อยู่เฉยๆไว้เนี่ยตัวด้านบนดูนะครับ มานี่เลยชื่อ ครูก๊อปปี้มานะ ส่วนตัวด้านล่างครับ ตัวด้านล่าง มันจะ เอามาเฉยๆเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ มันจะต้องมีการกลับเศษเป็นส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเขียนใหม่ว่า2ส่วนรูท3นะครับ ตามสโลแกนที่ว่าเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้มีอะไรตัดได้ความรู้พี่ม.5 แล้วนะครับ คงไม่ขนาดที่ว่าเจอเศษส่วนแล้วก็อักเลือดอะไรแบบนี้นะครับ2ตัด2ครับ ก็แสดงว่าด้านบนเหลือ1ด้านล่างเหลือรูท3จบครับ สรุปแทน30มีค่าเท่ากับ1ส่วนรูท3ทีนี้ จริงๆมันก็เสร็จแล้วนะ แทน30ตอบ1ส่วนรูท3แต่ถ้าเราจำได้ตอนที่เราเรียนเรื่องเลขยกกำลังนะครับ ตัวส่วนที่ติดกลนหรือติดรูทเนี่ยเขาไม่นิยมนะเขาจะทำให้ตัวส่วนที่ติดกลเนี่ยมัน หายไปใช่ไหมครับ ให้มันหายไป ทำยังไงดีครับ มันถึงจะหายไป <coughs> ติ๊กตอกติ๊กตอกรูท3ทำไมถึงหายไปครับ เราก็คูณ conjugate เข้ามาไงครับ อันนี้อาจจะมองเป็นว่าทำไมอาจารย์ลงลึกจังนะครับครูถือว่าพวกเราเรียนเรื่องเลขยกกำลังมาแล้วนะครับ ครูไม่ได้เอาแทนง่ายๆไม่คิดนะ แทน45มันจะง่ายเกินไป มา คูณ conjugate หรือสังยุคเข้าไปครับ เพื่อให้ตัวส่วนไม่ติด root ครับ ด้านบน1คูณ root 3ก็ได้ root 3ด้านล่าง root 3คูณ root 3ได้ root 9ครับ root 9ถอด root ได้3ครับ จบครับ สิ่งที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมครับ มันคือตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ นักเรียนสามารถเจอตัวเลขสีชมพูหรือสีเขียวในกรอบก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เขานิยมทำให้มันไม่ติด root นะครับ โอเค สรุปทำมาตั้งนานครับ แทน 30 องศา มีค่าเท่ากับ root 3ส่วน3หรืออาจจะตอบ1ส่วน root 3ก็ได้นะครับ นี่คือหลักการใช้สูตรแทนนะครับ หรือฟังก์ชัน tangent นะครับ เรียบร้อยครับ tangent เห็นไหมเวลาเขาใช้ตัวย่อนะครับไม่ได้ใช้คำว่า tangent เต็มๆนะครับเนี่ย อันนี้ย่อแล้ว นี่คือเต็มๆ tan theta นะครับ theta อันนี้คือคำอ่านที่ถูกต้องนะครับคำอ่านที่ถูกต้องแต่เราคงไม่ต้องสะกดขนาดทีตาหรอกเนาะก็ทีต้าไปนี่ฮะ ต่อไปครับตอนนี้ได้ sin cos tan ครับมันไม่จบครับคณิตศาสตร์มีอยู่6ตัวครับ อีก3ตัวที่เหลือครับ ฟังก์ชันเพิ่มตัวต่อมาคือฟังก์ชัน cotangent ครับ cotangent cotangent นะครับเขาย่อเป็นคำว่า cot นะครับเขาเอา3ตัวนี้มาครับ3ตัวนี้มา cot วิธีใช้ครับตรงข้ามกับ tan นะครับ cot มีค่าเท่ากับ cos ส่วน sin ครับ cos ส่วน sin เดี๋ยวมาลองดูเลยโดยที่ค่า sin จะต้องไม่เป็นเลข0นะครับ เดี๋ยวมาลองสาธิตกันเลยเนาะ มา เอา cot เท่าไหร่ดี รอบนี้เอา cot พายส่วน4ลองเอาแบบเป็นชื่อเป็นพายดูบ้างนะครับ cot พายส่วน4นะครับสมมติเราไม่รู้นะครับว่า cot พายส่วน4คิดยังไง cot พายส่วน4คิดจาก cos ส่วนด้วยไซน์อย่าลืมนะนี่คือเครื่องหมายหารนะเครื่องหมายขีดขีด ส่วนมุมครับโจทย์เป็นมุมอะไรก็ให้เติมมุมนั้นลงไปครับเป็นพายส่วน4ตัวนี้ มา ต่อเลยนะครับ cos พายส่วน4ครับมันอยู่จุดภาคที่1อันนี้ต้องอาศัยวงกลม1หน่วยช่วยนะครับ บางคนอาจารย์เอาเลขพวกนี้มาจากไหนเนี่ยตั้งแต่ข้อเมื่อกี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าอาจารย์เอามาจากไหนครับเอามาจากวงกลม1หน่วยที่เราเรียนไปไงฮะ ไอไซน์30มันก็คือไซน์พายส่วน6นะฮะที่เราเรียนมาเลขชุดของพายส่วน6เลขชุดของพายส่วน4เป็นเท่าไหร่จำได้ไหมครับ อันนี้มันอยู่จุดภาคที่1เนาะไม่มีใครติดลบนะครับ cos พายส่วน4ก็จะเป็นรูท2ส่วน2ไซน์พายส่วน4เลขชุดของพายส่วน4มันเลขตัวเดียวกันนะจำได้ไหม จึ๊บ จากนั้นเหมือนเดิมอันนี้เอาวิธีแบบละเอียดยิบเลยนะไม่ได้อยากตัดอะไรตั้งแต่แรกนะ รูท2ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็เป็น2ส่วนรูท2นะครับ ตัดครับ2ตัด2รูท2ตัดรูท2โอเคเหลือ1นะครับ การตัดหายหมดไม่ได้เหลือ0นะครับเหลือ1นะครับ จบครับ cot พายส่วน4ตอบ1ครับ เรียบร้อยนี่คือวิธีการใช้ฟังก์ชัน cot กับฟังก์ชัน tan นะครับครูเรียกเป็นชื่อย่อนะถ้าเต็มๆก็ฟังก์ชัน cotangent ฟังก์ชัน tangent นะครับ ระวังนะครับตัวส่วนเป็นศูนย์อันตรายระวัง ตอนนี้ได้กี่อันแล้วครับ sin cos tan cot ได้4อันแล้วเหลืออีก2อันก็จะครบ6ตัวที่เราต้องเรียนตอนม.5 นี้นะครับ <coughs> มาครับ ฟังก์ชัน secant ครับ secant เราไม่ต้องออกเสียงตัว C นะครับถ้าออกเสียงตัว C อาจจะเป็น second นะครับ secant ตัวย่อของมันครับเขาก็เอามา3ตัวอีกแล้วครับก็จะเป็น SEC ก็ sec ครับ sec แบบนี้เลย แต่บอกว่าอาจารย์ทำไมอาจารย์ใช้กอไก่ในนี้เขียนคอควายนะครับ ครูว่ามันขึ้นอยู่กับหนังสือเนาะว่าตัว C มันจะแทนอะไรเพราะว่าแต่อันนี้ครูใช้กอไก่เพราะว่า ครูใช้ตามสสวทนะสสวทใช้กอไก่นะครับก็อยากให้เห็นไว้เฉยๆไม่ได้ซีเรียสขนาดนะ sec theta วิธีใช้ครับอยากรู้ค่า sec ครับ มีค่าเท่ากับ1ส่วน cos นะครับ1ส่วน cos มาเดี๋ยวมาลองดูครับว่าจะเป็นยังไงต่อวิธีใช้เอามุมเท่าไหร่ดีมาลองสาธิตเนาะ เอามุม <coughs> เอา sec พายส่วน3แล้วกันนะ sec พายส่วน3ดูซิว่า มันจะตอบเท่าไหร่นะครับ sec พายส่วน3เท่ากับ1ส่วน cos เหมือนเดิมนะโจทย์เป็นมุมอะไรเวลาเติมลงไปมันก็ต้องเป็นมุมเดียวกันนะครับ นี่ตรงนี้ ก็จะเป็น พายส่วน3นะครับพายส่วน3ต่อไปครับ cos พายส่วน3อยู่จตุภาคที่1มีค่าเป็นบวกนะครับ ก็เลขชุดของพายส่วน3เป็นเท่าไหร่ครับ คือ1ส่วน2กับรูท3ส่วน2นะครับอย่าเอามาผิดนะ ถ้านักเรียนดูถึง EP 2-9เราไม่รู้ต้องเอาอะไรมาตอบพายส่วน3นี่คือแสดงว่า ไม่น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ต้องกลับไปดูใหม่นะ มันได้1ส่วน2ครับ โอเคเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนครับ1คูณ2ส่วน1เราจะสามารถโชว์ step ได้นะ1ตัด1แต่จริงๆมันไม่ต้องตัดนะครับ โอเค ได้2นะครับ เรียบร้อยครับ1อยู่ด้านล่างไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ จบครับ sec พายส่วน3ตอบ2ระวังตัวส่วนเป็น0นะครับจะทำให้หาค่าไม่ได้ ตอนนี้ได้อะไรแล้วบ้างครับ sin cos tan cot sec นะครับต่อไปอันสุดท้ายครับ cosecant ครับ cosecant ตัวย่อเหมือนเดิมครับ ถ้าเขาเอาแค่3ตัว ถ้าเขาเอาแค่3ตัวเหมือนคนอื่นๆใช่ไหม ถ้าเขาเอา3ตัวเหมือนคนอื่นๆมันจะไปซ้ำกับคอสไงฮะ เพราะฉะนั้นเขาเลยว่าอ่ะเอางี้ เอาเกินก็ได้ นี่ ถ้าเอาเกินมาตัวหนึ่งนี่มันอาจจะชื่อเท่เกินไปนะโคเซ่ เขาเลยบอกเอาอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ นี่ เป็นคำว่า cosec นะครับ cosec นี่เห็นไหมตัวย่อ cosec นะครับ ทีนี้เพิ่มนะครับตามหลักสสวทนะครับ cosec มันเขาใช้กอไก่เนาะย้ำอีกทีตรงนี้ไม่ซีเรียส แต่ทีนี้เพิ่มความรู้เข้ามา cosec เขาบอกอาจารย์มันยาวมากเลยชาวบ้านเขา3ตัวอักษรทำไมเนี่ยฟาดไป5ตัวอักษรถ้าจะย่อเป็น cos ก็งงอีกแหละ เดี๋ยวจะมันไปตีกันกับคำว่า cos แท้ๆ ไหมครับเขาเลยย่อเป็นตัวนี้ครับ ตัว CSC เนี่ยครับแต่อ่านว่า cosec ปกตินะครับ cosec theta เนี่ยนะครับแต่ย่อสั้นลงเป็น CSC นะครับวิธีใช้ครับ cosec theta ก็หาได้จาก1ส่วน sin นะครับ โอเคนะมาพร้อม หาโจทย์ก่อน หาที่ให้ทำโจทย์ เอา cosec เท่าไหร่ดี cosec พายส่วน พายส่วน2ได้ไหมเนี่ย พายส่วน2แล้วกันนะอ่ะมา cosec พายส่วน2จะตอบเท่าไหร่ จำได้ไหมพายส่วน2มันอยู่ตรงไหนของวงกลม1หน่วย ทุกอย่างวงกลม1หน่วยจะตามติดหลอกหลอนพวกเราไปตลอดชาติเลยนะครับไม่หายไปไหนนะครับ มา cosec เท่ากับ1ส่วนไซน์ โจทย์เป็นอะไรก็เอามาเลยครับนี่ นะ1ส่วนไซน์ครับก็จะเป็น1ไซน์พายส่วน2ไม่ได้ไซน์พายส่วน2มีค่าเป็น1 1ส่วน1ก็ตอบ1ครับเรียบร้อยสรุป cosec พายส่วน2ตอบ1ครับ ทีนี้ครบ6คำแล้วนะครับครบ6คำแล้วนะก็จะเป็นไซน์ ตัวแรกเนาะ cos tan นี่คือตัวหลัก แล้วก็ cosec sec cot นะครับ cosec sec cot ทีนี้ เท่าที่ครูเขียนตรงนี้ที่ครูเขียนเป็นคู่เป็นคู่ให้ดูเนี่ย คู่แต่ละคู่ที่อยู่ในกรอบสีเขียวเนี่ยมันจะสัมพันธ์กัน สังเกตไหมครับไซน์กับ cosec มันคือส่วนกลับซึ่งกันและกันเห็นไหมเนี่ย ไซน์กับ cosec เนี่ยมันอยู่ด้วยกันเห็นไหมครับ ทำให้ตรงนี้นะครับความรู้ที่เราได้มานะครับ ถ้าเขาให้ไซน์เราจะรู้ cosec ถ้าเขาให้ cosec เราจะรู้ไซน์ไปในตัวเลยนะครับ เช่นครูบอกว่า cosec เท่าไหร่ cosec 17 องศาแล้วกันนะอันนี้ครูสมมตินะ เป็น3ส่วน2ย้ำอีกทีนี่คือเลขสมมติย้ำนะครับเพื่อเอามาสอนเฉย ถ้าเขาถามหาไซน์17ครับไซน์17เลขเดียวกันใช่ไหมครับไซน์กับ cosec นี่คือส่วนกลับซึ่งกันและกันไม่ต้องไปคำนวณอะไรใหม่นะครับแค่ตอบให้มัน กลับกันนะครับ ประมาณนี้ เหมือนกันครับ cos กับ sec มันเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันครับเช่น cos 22ครับตอบ1ส่วน5เพราะฉะนั้น sec 22ก็ต้องตอบ5ส่วน1ครับแบบนี้ มันเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันนะครับ หรือ tan กับ cot ครับ เช่น tan 1ตอบ8เพราะฉะนั้น cot 1ตอบเท่าไหร่ cot 1ก็ต้องตอบ <coughs> ขออภัยครับ โคจาม cot 1ก็ต้องตอบ1ส่วน8ครับ ประมาณนี้ โอเคนะ เดี๋ยวครูซูมออกก่อนหน้าจอมันสุดจุดปุ๊ดพอดี เดี๋ยวครูเขียน cot tan ให้ดูใหม่ฮะสมมติ tan 23 องศาเท่ากับ 5 แล้วกันเนาะเลขสมมตินะเพราะฉะนั้น cot 23 ก็เท่ากับ1ส่วน5เพราะมันเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันนะครับ เวลาเขียนสามารถเขียนได้แบบนี้ก็ได้นะครับเช่น sec theta มีค่าเท่ากับ1ส่วน cos แบบนี้แปลว่าส่วนกลับนะครับหรือ cos theta เท่ากับ1ส่วน sec สังเกตมันเขียนแบบไหนก็ได้นะครับเพราะการเขียนแบบนี้คือการเขียนแสดงว่ามันเป็นส่วนกลับซึ่งกันและกันนะครับ ถ้า tan นักเรียนก็เติมคำว่า tan กับ cot ลงตัวนี้ได้เลยถ้าไซน์กับ cosec ก็เติมลงได้เลยนะครับมันเป็นส่วนกลับเช่นอันนี้ไซน์ใช่ไหมอันนี้ก็เติม cosec ลงไปเนี่ยอาจจะตาลายเลยนะฟังเสียงเอา มา หลังจากรู้แล้วเนาะ ว่า พวกฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวครูจะ พิสูจน์ให้ดูว่า <coughs> ทำไมครับ cot จึงมีค่าเท่ากับ <coughs> 1ส่วน tan นะครับ พร้อมนะ เขาบอกว่า cot กับ1ส่วน tan เนี่ย มันเท่ากันจริงเหรอที่ครูเขียนไปเมื่อกี้ใช่ไหมที่ครูบอกเป็นส่วนกลับของกันและกันมันเท่ากันจริงไหม เดี๋ยวจะมาพิสูจน์ดูนะครับ อันนี้อาจจะเอาไปถามได้นะเนี่ย นักเรียนครับใครพิสูจน์ข้อนี้ได้จัดมาประมาณนี้จดไว้ด้วยนะ ถ้าครูสูงโดนก็รีบยกมือตอบเลยนะครับ มาครับ เริ่มครับคอร์ดจากเดิมที่เรารู้ครับคอร์ดมีค่าเท่ากับคอส ส่วน ไซน์ใช่ไหมครับคอสส่วนไซน์ แล้วยังไงต่อครับ มา อันต่อมาที่ครูจะพาทำก็คือ ครูจะ เขียนให้มันเป็นเศษส่วนกลับลงไปข้างล่างครับจากคอสส่วนไซน์ถ้าครูอยากไซน์ขึ้นมาข้างบนก็จะกลายไปเป็น1ส่วน ไซน์ส่วนคอสครับโอ้โหซับซ้อนมาก ซึ่ง1ส่วนไซน์ส่วนคอสไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่อยู่ในแรงเงาเนี่ย สีเขียวๆเนี่ยมันมีค่าเท่ากับอะไรพอดีเลยครับ ค่าเท่ากับแทนพอดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นไอ้สีเขียวนะแปลงร่างเป็นแทน จบครับสรุปคอตมีค่าเท่ากับ1ส่วนแทนจริงๆครับ โอเคการพิสูจน์มันจะยากกว่าเลยนะมันไม่เหมือนแบบหาค่าแบบ1บวก1เป็น2นะครับ โอเคทีนี้ไอ้ฟังก์ชันตรีโกณมิติมุมอื่นๆที่ครูอยากจะให้จำเป็นพิเศษนะครับจำเป็นพิเศษ อันแรกเนาะเคยบอกไปแล้วนะครับดาวดวงที่1ก็คือไซน์กำลัง2ทีต้า บวกคอสกำลัง2ทีต้าเท่ากับ1เสมอนะครับ แล้วก็จะมีการสลับที่พวกนี้ ครูจำไม่ได้มันอยู่ใน EP ไหนนะไปดูนะอันนี้เป็นใช้บ่อยนะครับใช้บ่อย บ่อยมากๆเลยเบอร์1เลยนะครับบ่อยอันดับแรกๆเลยนะครับ เรียนจะจบบทยังต้องใช้มันอยู่นะครับขึ้นมหาลัยนี่น่าจะยังได้ใช้ด้วยนะฮะถ้าใครเรียนแมท นะ ต่อไปดาว2ครับ1บวกแทนกำลัง2ทีต้าเท่ากับเซกกำลัง2ทีต้านะครับเสมอนะครับ อย่าลืมนะพวกตัวส่วน จะต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ อย่าลืมนะแล้วก็ ครูไม่ได้ดอกจันเลยนะว่าตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์นะครับ อันต่อมาก็จะคือ1บวกคอตกำลัง2ทีต้าเท่ากับ โคเซก กำลัง2ทีต้า อันนี้ได้ใช้บ่อยๆนะครับอาจจะใช้ตอนที่มันสลับไปสลับมาก็ได้ นะ คงไม่ต้องมานั่งพิสูจน์ให้ดูนะว่า3สูตรเบอร์1ดาว1ดาว2ดาว3นี่มายังไงแต่จะได้ใช้ มันทำแน่ๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองทำสัก 3-4 ข้อดูนะครับตัวอย่างอยู่ในหนังสือหน้า26นะครับถ้าใครใช้หนังสืออจทนะครับ อันนี้ครูไม่ได้มาสปอนเซอร์นะพอดีโรงเรียนที่ครูสอนอยู่ตอนนี้ ใช้หนังสืออจทครับครูก็เลยต้องพูดหนังสือเล่มนี้ เดี๋ยวมาซ้อมดูครับแทนพายส่วน3ใช่ไหมครับว่ามันจะตอบเท่าไหร่กัน แทนพายส่วน3ครับมีค่าเท่ากับไซน์ ส่วนคอสใช่ไหมครับก็จะเป็นไซน์ พายส่วน3กับคอสพายส่วน3แบบนี้ อย่าลืมนะด้านล่างต้องไม่เป็น0ไซน์พายส่วน3ตอบเท่าไหร่ครับตอบรูท3ส่วน2อันนี้ครูถือว่าพวกเรา ยังไงเนี่ยพวกเรา advance เกี่ยวกับวงกลม1หน่วยมาแล้วนะครับในการหาค่าพวกมุมพื้นฐานเบเบแบบนี้นะครับ ต่อไปครับคอสพายส่วน3ก็เป็น1ส่วน2ครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนครับ รูท3ส่วน2คูณ2ส่วน1 2ตัด2ได้รูท3ส่วน1ส่วน1ไม่ต้องเขียนครับ โอเคสรุปแทนพายส่วน3ตอบรูท3ครับ ตัวต่อมาครับ cot พายส่วน3นะครับ เดี๋ยวครูจะเฉลย2วิธีนะครับเอาวิธีเบื้องต้น basic สุดๆกันครับ cot พายส่วน3 cot สูตรหรือสโลแกนของมันก็คือ cos ส่วนด้วยไซน์ใช่ไหมครับมุมอะไรก็เติมลงไปครับก็ พายส่วน3มา cos พายส่วน3ไปยืมข้อ1มาเติม1ส่วน2กับรูท3ส่วน2นะครับ มันก็เลขเดียวกันเนาะแค่สลับบนล่างเฉยๆมาก็จะเป็น1ส่วน2คูณ2ส่วนรูท3นะครับอย่าลืม น่าจะเป็นข้อสุดท้ายนะที่ครูจะพูดเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนอะไรเนี่ย มา2ตัด2ได้1ส่วนรูท3ครับจำได้ไหมครับ1ส่วนรูท3เรามีวิธีแก้ยังไงครูขออนุญาตไม่พาแก้แล้วนะรีดูตอนต้นได้ มันจะได้รูท3ส่วน3นะครับ2เลขนี้คือตัวเดียวกันนะครับ โอเคทีนี้ ยังไม่ไปข้อ3นะเดี๋ยวขอเฉลย ข้อคอร์ดนี้อีกรอบนึงก่อน เดี๋ยวเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ คอตพายส่วน3นะครับ เขาบอกว่ามันคือส่วนกลับของแทนใช่ไหมครับเวลาเขียนส่วนกลับเขียนได้ว่า1ส่วนแทนครับ มุมอะไรเติมให้เหมือนกันนะครับนี่ไง เดี๋ยวดูซิถ้าเฉลยวิธีนี้มันจะเท่ากันไหมนะครับ มา แทนครับเราหาไว้แล้วครับจากข้อที่1ครับเราเอามาเติมครับ1ส่วนอันนี้เอามาจากตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโอ้โหเลขตรงกันเลยครับเห็นไหมครับก็ตอบรูท3ส่วน3ครับวิธีนี้น่าจะเร็วเนาะ แต่สาเหตุที่มันเร็วเพราะว่าเราคิดไอ้ค่าแทนมาก่อนนะครับ มันก็เลยจวดจ้าดเลยนะครับ ครูใช้คำศัพท์วัยรุ่นนะฮะเพราะครูยังวัยรุ่นอยู่อายุ18-19เองครับ ลบนะเดี๋ยวจะไปข้อ3แล้ว นะครับ ข้อต่อไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรออกมา ข้อ3นะเดี๋ยวครูเคลียร์ที่โล่งๆกัน ลบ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 จะไม่ตาลาย โอเคครับ เซก พายส่วน3เซกคือ อะไรครับ1ส่วน cos ใช่ไหมครับ1ส่วน cos มุมเดียวกัน cos พายส่วน3ได้เท่าไหร่ cos พายส่วน3เมื่อกี้ได้1ส่วน2ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น1คูณ2ส่วน1ก็ตอบ2นะครับ เรียบร้อยนะครูไปเร็วเลยนะถือว่าพื้นฐานดีแล้วนะเรื่องเศษส่วน ต่อไปครับ cosec พายส่วน3มาจาก1ส่วนไซน์พายส่วน3ครับไซน์พายส่วน3ก็เท่ากับรูท3ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็1คูณ2ส่วนรูท3อันนี้มันตัดไม่ได้เหมือนข้อเมื่อกี้เป็น2ส่วนรูท3ทีนี้ช่วยชีวิตเขาหน่อยตัวด้านล่างนี่ไม่ควรติดรูทอันนี้ช่วยให้ดู เป็นคูณรูท3ด้านบนเป็น2รูท3ข้างล่างเป็นรูท9รูท9ถอนรูทที่3นะครับอันนี้เลขเยอะอยู่เลย เรียบร้อยครับนี่คือตัวอย่าง ของการหาค่าพวก tan cot sec cosec นะครับเบื้องต้น ทีนี้ <coughs> ใน EP 2-9เนี่ยโหจะ stop ไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับประมาณ26นาทีแล้วมันจะได้ไม่หนักเกินไปนะครับตอนนี้ความรู้ที่เราได้ก็คือพวก tan sec cosec cot นะครับจำให้มันได้ว่าอะไรคือไซน์ส่วน cos cos ส่วนไซน์1ส่วนไซน์1ส่วน cos ที่สำคัญคือตัวส่วนจะเป็นศูนย์นะครับเพราะมันจะหาค่าไม่ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมสูตรไอ้ดาว1ดาว2ดาว3ที่ครูให้ไว้ด้วยมันจะได้ใช้ เร็วๆนี้ครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับตั้งใจเรียนด้วยนะครับ